หลวงพี่ครับกราบนมัสการครับมีโยมถามว่าเป็นพระเนี่ยเดินเทศน์หรือว่ายืนเทศน์เนี่ยแบบเนี้ยคุยสนทนาธรรมแบบเนี้ยได้หรือเปล่าครับ
ครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้ concept ไว้นะว่าถ้าพระยืนโยมก็ยืน พระนั่งโยมก็นั่ง ก็คืออิริยาบถที่ไม่ให้ฆราวาสสบายกว่าพระเวลาสนทนาหรือว่าแสดงธรรมเป็นต้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าถ้าเอาที่สบายกายและสบายใจแล้วก็ ดูที่อิริยาบถที่มันเหมาะสมครับ ก็สามารถทำได้หมด ให้เราไปโฟกัสที่ธรรมะหรือว่าเนื้อหาที่ท่านกำลังจะแสดง ดีกว่านะครับ ส่วนอิริยาบถต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปลีกย่อย
Wow.
ซึ่งโอเคมันมีความสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้โฟกัสในเรื่องของเราได้ประโยชน์อะไรจากการฟังธรรมครับ เจริญพร ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QCความคิด ผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ